โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมเนาะ channel มาเช่นเดิมครับ อันนี้ก็ในคลิปนี้จะมาสอนเป็นการ ถอดออฟประดับนะครับ ยังไงก็ จริงๆออฟประดับผมก็ใส่มานานนะครับ อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการ ถอดออฟครั้งแรกเลยก็ว่าได้ แต่ว่าก็เพิ่งจะศึกษาของข้อมูลได้ไม่นานนะครับ ยังไงก็ ต้องทำไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนช่วยได้เยอะเลย ที่อธิบายก่อนนะครับ ออฟประดับคือเป็นออฟนะครับ ที่ว่าจะอยู่ในจุดตัวอย่างตลาดนะครับ ตลาดซื้อขาย ก็คุณมาตรง เสริมประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแปรสภาพ ทีนี้ก็กดเลือกเป็นราคาเรียงตามราคาก่อนนะครับ ซึ่งก็จะเห็นตั้งแต่ใจจามอสไปจนถึงใจเบลอะไรพวกนี้ นี่ก็สังเกตนะครับ ว่าพวกออฟประดับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เงื่อนไขการใส่ก็ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นแก้วเหล้านะครับ แก้วเหล้าแห่งแสงอ่อนแรงนะครับ อันนี้คือชื่อออฟนะครับ ใส่แล้วจะเพิ่มความเสียหาย critical 3% นะครับ ประมาณนี้มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ แต่ก็ มันจะมีเลือกเป็นประเภทนะครับ อย่างแหวนก็จะเป็น crit damage กับเลือดนะครับ มีแค่2อย่างให้คุณเลือกเท่านั้น แล้วก็บางอย่างก็ไม่มีให้เลือกนะครับ อย่าง ต่างหูก็มีแต่ AP นะครับ ยังไงก็อันนี้เป็นออฟที่ใส่เสริมแล้วมันจะช่วยได้ ยังไงก็ดูไว้นะครับ อันนี้ โอเค นี่ก็เพิ่มเติมเนาะ ตอนแรกออฟผมก็คือใส่เป็น อย่างต่างหูอะเราใส่เป็น AP อยู่แล้ว บวก3 อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็ใส่ไป ส่วน ออฟสร้อยมีอย่างเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นเพิ่มเลือด 150 อันนี้ก็คือมี choice เดียวให้คุณเลือก ก็เลยคิดว่า <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะครับ จะใส่ดีไป ใส่เลือดไป ที่ประเด็นคือออฟแหวนนะครับ ตอนแรกผมใส่มาเป็น critical นะครับ 3 แล้วก็อีกวงหนึ่งจะเป็นเลือด ซึ่ง ทีเนี้ยหลังๆนะครับ ผมมองว่าเลือด125 มันไม่ค่อยโอเคละ ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดคุณใส่ชุดเดดจ็อตเป็น3ขีด4ขีดแล้วเลือด125เนี่ยก็คิดว่าไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็คิดว่าจะเปลี่ยนไปใส่เป็น damage แทนนะครับ ก็คือเป็น crit damage 3% ทีนี้พวก damage พวกนี้มันจะหายากนะครับ ยังไงก็ ผมมองว่าถ้าเกิดเป็น damage pure ๆอย่าง3อันเนี้ยก็ หาไม่ยากนะครับ หาใส่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น crit damage หายากนะครับ ทีนี้ก็เลยว่าจะแผนเปลี่ยนนะครับ โดยเบื้องต้น ผมอธิบายก่อนนะว่า <laughs> ถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนเนี่ย ผมต้องไปถอดโคนก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้น ถ้าเกิดผมไปเคลือบใส่ตัวนี้เลย แปลว่าไอ้ตัวที่โคลนอยู่ด้วยตัวหนึ่งก็จะไม่ได้นะครับ ยังไงก็คือต้องไปตรงถ่ายโอนไอเทมเนาะ แล้วก็ยกเลิกก่อน ซึ่งผมจะเปลี่ยนแหวนก็เอาแหวนใส่เข้าไปนะครับ ตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มถอดโคนก่อนนะครับ ยกเลิกก่อน โอเค อันนี้ก็ถอดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นออฟแหวนเพียวๆแล้ว ก็สามารถถอดออฟได้เลย ทีนี้ขั้นตอนการถอดออฟอะครับ คุณต้องไปถอดที่ NPC นะครับ ช่างตีเหล็ก
Red leeches eat through iron.
ไปที่ สกัดแล้วก็ เลือกเป็น สกัดหินแปรสภาพนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะเลือกมาเป็นในส่วนของแหวนเนาะ ที่เขาบอกว่าผมต้องไปหาน้ำทิพย์แห่งความรู้สึกบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นของที่เอาไปใช้ถอด ซึ่งมี2อย่างนะครับ มันจะมี ถอดเปลือยๆ ก็คือประมาณว่าออฟคุณจะหายไปเลย กับ ถอดแบบใช้อันนี้นะครับ มีให้เลือก
Orcs are kins to warriors.
ที่ของทำก็ หาไม่ยากนะครับ
We play with this metal from young.
อย่างแรกเป็นความโกรธบาปไม้เนาะ ใช้10อัน นี่ผมกดเข้าไปดูก่อนนะครับ หน้าตามันจะเป็นออฟอันนี้แหละครับ นี่ก็กลมๆเนาะคล้ายๆเจม ก็ใช้ความโกรธป่าไม้10อันนะครับ แล้วก็สะเก็ดเวทมนต์ใช้100อัน แล้วก็เป็นชิ้นส่วนของสรรพสิ่ง สรรพสิ่งที่คือคุณหาได้โดยการเอาประดับมา แปรธาตุอย่างง่ายนะครับ ก็คือเขย่า ก็ซื้อประดับถูกๆมาก็ได้ครับ10อัน แล้วก็เขย่านะครับ จะได้เป็น ครบพอดี แล้วก็อย่างหนึ่งเป็น มรดกดึกดำบรรพ์นะครับ อันนี้ได้จากการที่ว่าคุณเอาอัญมณีเจม3มันมี3อันให้คุณเลือกนะครับ จะมีเป็นเจบิท ฮุม แล้วก็อะไรนะ มาคาโร่นะครับ 3อย่าง ทีก็เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นเจบิททั้งหมดก็ได้ แต่ผมเลือกเจบิทมาเพราะราคามันถูกนะครับ ก็เอาพวกนี้มาทำเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวลองแปลรูปให้ดูก่อน ผมเขย่าไปดูหนึ่งนะครับ จริงๆเขย่ารอมาแล้ว โอเคนะครับ อันนี้สรรพสิ่งได้แล้วหนึ่ง ส่วนนี้เขาบอกไป อ๋อ แต่ถ้าหนึ่งได้เหรอ อ๋อ ยังไม่ได้ไปหลอมนะครับ โอเค ก็ สองอันนี้ก็คือหาได้ง่ายนะครับ อันนี้คุณลองไปหลอม แล้วก็อันนี้เอาไปแปรธาตุอย่างง่ายนะครับ ได้มาเป็น4ชิ้น แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ย อันนี้จะหายากหน่อยนะครับ อันนี้เป็น ผลึก ความรู้สึกกลมเกลียวนะครับ อันนี้ได้จากการที่ว่าคุณเอา เศษชิ้นส่วนที่เป็นจานแตกครับ 3อันนะครับ 3สี ไปหลอมจะได้เป็น1อันนะครับ ทีนี้ไอ้จานแตกพวกเนี้ยคุณไม่สามารถหาซื้อได้นะ คุณจะหาได้จากการฟาร์มที่ว่าโซนฝั่งฮาดุมนะครับ ก็จะเป็น ออกจะได้สีแดงนะครับ ส่วน วิหารเลือดเจ้าสีเหลือง แล้วก็ อันนี้เป็น อะไรนะนาจาก็เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็อันนึงจะเป็นไอ้นี่ครับ ฟอร์จันอยู่โซนนี้นะครับ แต่ต้องเป็นเซิร์ฟฮาดุม ก็จะมี3สีให้คุณมาทำนะครับ แล้วก็หลอมรวมกัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ เจออาจารย์ที่เรียกว่าขี้เกียจนะครับ ที่จะหาพวกจานแตกพวกนี้นะครับ คุณสามารถซื้อได้ที่ NPC ก็คือเป็น
Marnie is great.
โทชินะครับ ของเมือง
Would you like to participate in Marnie's
กีด ก็คือ ผมว่าจีดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมาซื้อได้เลย ทีก็เขาจะ ขายอันละ 50M นะครับ
Marnie the Great.
ซึ่ง
Marnie is the best!
ในการที่คุณจะทำคุณต้องใช้ทั้งหมด 20 อันนะครับ ก็ 20 อันเป็นเงิน 1000M ก็ถามว่าคุ้มไหมก็เอาเรื่องเนาะถ้าพูดตรงๆแต่ก็ถ้าใช้ก็ต้องใช้ครับ เพราะว่าถอดมา อันนี้ผมก็จะซื้อไปนะ โอเคแปลว่ามีครบแล้ว นี่ก็มาหลอมได้เลยนะครับ โอเคครับ พี่ก็ได้ไปแล้ว เป็นผลึก พี่ก็มาถอดนะ ถอดก็เหมือนเดิมนะครับ คุยกับ
Bet? Are you going to bet with me?
ช่างตีเหล็ก กดสกัดนะครับ แล้วก็เลือก
Hmm?
เป็น
Going to bet with me?
สกัดหินแปรสภาพนะครับ พี่ก็เลือกเป็นแหวนมา พี่ก็อันนี้ก็คือจะแยกมาเป็นแหวนนะครับ แล้วก็เป็นออฟ พี่ก็กดได้เลยนะครับ สกัดไป
Scared of me? Feel relieved. I don't eat up my customers.
ก็ได้แหวนคืนนะครับแล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นออฟคิดเมจ
Hmm?
ก็ต้องใส่เข้าไป มีคิดเมจนะครับ แล้วก็แปลสภาพไปเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ เป็นแหวนคิดเมจแล้ว ทีนี้ก็ยังไม่จบนะครับ ต้องไปโคนใหม่ ยุ่งยากนะเนี่ย ใส่โอนไอเทม โคนแยกนะครับ ใส่นี้เข้าไป ทีนี้ คุณต้องใช้เป็น อันนี้เป็นของโปรนะครับ ผมได้มา มันจะเป็นคล้ายๆแบบตะเกียงไฟอะครับ เอาไว้โคนของ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเชื้อเพลิงจันทร์บริสุทธิ์ของมณี อันนี้ก็ ลองค้นหาดูนะ บางทีมันมีแจกมานะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็แนะนำให้โคนในเกมเอาก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินนอก อ่ะ อันนี้มี3อันนะครับ อันนี้ก็มีแจกเรื่อยๆ ยังไงถ้าเกิดได้มาก็ดีนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นกล่องแจกเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ โอเคก็ ผมโคนก่อน ใส่โอนแยกนะครับ ใส่แหวนเข้าไป โอเคนะครับเรียบร้อย ก็ <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการสอนถอดออฟนะครับ ยังไงก็ช่วงนี้มันมีกิจกรรมที่ว่าเหมือน ได้ของเป็นออฟมาด้วยเนาะ ก็คิดว่าคนน่าจะทำกันเยอะเลยออฟพวกนี้ ยังไงก็คลิปนี้เป็นแค่การสอนถอดเฉยๆนะครับ ส่วนออฟ พวกนี้คุณก็ บิวเองแต่งเองนะครับ แต่ว่ามีตัวเลือกไม่เยอะหรอก ยังไงก็ทุกคนจะเลือกคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็น damage ส่วนมาก แต่ของผมจะแปลกนะ ผมจะเลือกเข็มขัดเป็นลดความเสียหายนะครับ อันนี้ก็คือไม่ตรงกับเพื่อนเท่าไหร่ ยังไงก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ